อ้าวทุกคนครับวันนี้ปู่หลาวจะให้ย่านางผัดหอยเป๋าฮื้อนะครับ หอยเป๋าฮื้อผัดผักกาดขาวนะครับได้มา2กระป๋อง น้องเขยจากกรุงเทพฝากมาให้นะครับเตี๋ยตีขอบคุณมากเลยครับเตี๋ยตีกับโกจุ๋มนะครับฝากหอยเป๋าฮื้อมาให้2กระป๋อง อันนี้เจ๊นางจะผัดเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนนะครับติดตามชมนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปู่หลาวด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เตรียมกระทะแล้ว นี่ก็กำลัง ล้างผักกาดขาวนะครับ เราจะมาดูว่าข้างในกระป๋องนี่ ตัวมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเปิดให้ดู มันต้องเปิดนี้ออกใช้ทั้งสองเลยไหม
แล้วอันเดียว
ใช้อันเดียวเนาะเปิดเลยครับ ค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยว ออกมาแล้วเดี๋ยว ถ้วยมาเทใส่ หอยเป๋าฮื้อเป็นยังไง เทโชว์เลยครับเทโชว์เลยครับ อ้าวนี่ไงหน้าตาหอยเป๋าฮื้อนะครับ ของนี้ก็น่าจะไม่ ถูกนะนี่เนาะ
เอาน้ำออก
โอ้ได้หลายตัวนะ เจ๊นางหลายตัวนะนี่น่าจะเป็น10นะนี่ เอาน้ำบอกโชว์
นี่น่าจะปรุงสำเร็จมาแล้ว
เหลือแต่ใส่ นับดูที่มีกี่ตัว
3 6 10 ตัวพอดี
โอ้โห10 ตัว10 ตัวเอาเดี๋ยวผัดใส่ผักกาดขาวรอดูหน้าตามนะครับตอนนี้ ตั้งกระทะแล้ว ถ้านัวแล้วแซ่บแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล เริ่มต้นด้วย ใส่น้ำมันนะครับ เปิด เตาแล้วตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันแล้วจะ ใส่เห็ดหอมก่อน อะไรขาวๆเนี่ยอะไรหยิบออกมา
ตัดเขา
โอ้ เสียงดังฟังชัดเลยนะทอดกระเทียม ทอดเห็ดหอมให้หอมๆซะก่อน เมนูผัด หอยเป๋าฮื้อใส่ผักกาดขาวครับวันนี้ครับ เอาผักกาดขาวมาลงแล้วครับนะ
ใส่กระเทียมหน่อยเพราะว่าเราชอบกระเทียม
กินเห็ดหอมออกมาก่อนเลย <coughs> ผักกาดขาวเต็ม กระทะโดนไฟ ลดหวบหาบลงไปเลย เราต้องหั่นไม่หอยแล้วกินเต็มตัวไปเลย
คนละตัวเลยดีไหม
ดีดีดีมันเยอะอยู่10 คนพอดีคนละ1 ตัว ปิดฝาซะหน่อยให้ผักกาดขาวสุกเต็มที่ เอา ราดน้ำหอยเป๋าฮื้อลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาปรุงสำเร็จมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่ไปเลย
เดี๋ยว
สุก
ใส่น้ำ
ใส่น้ำมาอีกแล้ว ใส่น้ำลงไปให้ แล้วก็จะได้ชิมรสดูว่าขาดเหลืออะไร ปิดอีกรอบหนึ่งครับปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะครับ หอยยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะเละเพราะว่าเขาต้มสุกมาแล้ว วันนี้ทำไปป๋องหนึ่งก่อน เดี๋ยวไว้อีกป๋องหนึ่งวันหลัง ใส่หอยลงไปแล้วนะครับ ทุกคน ใส่หอยเป๋าฮื้อลงไปแล้ว
อืม ท่านสมัย เราไม่ต้องมาปรุงเอง
ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงาน เดี๋ยวจะชิมรสอีกรอบนึง นี่คือเมนูผัดหอยเป๋าฮื้อนะครับทุกคน เจ๊นางชิมรส พอดีไหม
สะอาดจ้ะ
จางก็ เขาใส่อะไรถ้าจาง ซีอิ๊วขาวเหรอ แต่น้ำมันหอยเพิ่มเลย โอเค พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เพิ่มชูรสจักหน่อย เป็นบ่อยู่ไป
เจ๊นางว่าผงนัวหน่อยนิดนึงเพราะยังไม่มีผงนัว
เราทำกินเองเราไม่ต้องใส่เยอะ
โอเคเลยนะตาม มาดูกัน รับประทานหอยเป๋าฮื้อครับวันนี้ครับ
มาเอาจานมา
พอไหม เดี๋ยวไว้คุณเจพอ แล้วก็ใส่ถุงเลยสองตัวคนละตัว
นี่เพราะ
น้ำลงนิดหน่อยพอ เอาของนู้นมาใส่พริกไทย ร้อนร้อนร้อน จับขวด โรยพริกไทยหอมๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟ กินด้วยกันครับทุกคนหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับหอยเป๋าฮือนะครับทุกคน วันนี้เมนูเดิมๆก็มีซุปหน่อไม้ กุนเชียงทอด ผักกาดขาวปลานิลอ่างขี้เหล็ก มันมีสองเมนู โอเคนะครับทุกคนมากินด้วยกันนะครับ อ้าวหลานก็อยากกินด้วยเหรอหลานน้อยอยากกินด้วย หลานนี่ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนกินแล้วก็ไปโรงเรียน พิงกี้ กับแพนเตอร์
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You.